จบลงในวันนี้ตรงเรื่องของอะไรเจ้าคะกี่ข้อนะ ทบทวนก่อนหนึ่ง เอาตอบหัวข้อก่อน เรื่องอะไรวันนี้ บารมี30ทัศหนึ่งสองวัน สอง สอง บารมี30ทัศจากสสบัณฑิตสอง ความเคารพใช่ไหมคะความเคารพความอ่อนน้อมความสามัคคีในหมู่ความเคารพตามลำดับ ข้ออะไรแล้ว3แล้วขึ้นข้อ3หรือข้อ4ข้อ4กตัญญูกี่ข้อกตัญญู5ข้อสาธุเอา1มารดาบิดา2ครูบาอาจารย์3กษัตริย์4ดังๆข้อ5พร้อมกันอีกที พร้อมพุทธังว่าพร้อมกันเลยพุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังพนมมือเจ้าค่ะชา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ จุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ จุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ จุติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉา มิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ กราบสาธุสาธุอนุโมทนาท่านเณรที่ได้ถึงสรณคมและได้สมาทานศีล10ประการร่วมกันนะเจ้าค่ะและก็ได้ศึกษาในเรื่องของบารมีต่างๆกันอย่างต่อเนื่องเจ้าค่ะกราบสาธุและขอ คุณของพระรัตนตรัยเป็นปัจจัยให้ท่านเณรเข้าถึงธรรมะอันประเสริฐคือมรรคผลนิพพานในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นี้เจ้าค่ะสาธุ ขอขมาด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจกรรมหน้าติเตียนอันใดที่โยมได้ล่วงเกินต่อท่านเณรและครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอท่านทั้งหลายได้โปรดงดโทษล่วงเกินอันนั้นเพื่อการสำรวมระวังแก่โยมเพื่อประพฤติพรหมจรรย์เพื่อมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นในกาลปัจจุบันกราบสาธุเจ้าค่ะ